โอกาสสำคัญในชีวิตเลย ก็ถือได้ว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้ร่วมโชว์กับคอลเลกชันเสื้อผ้าที่ท่านทรงออกแบบเองค่ะด้วยพระ อัจฉริยภาพแล้วก็พระปรีชาสามารถที่หลายๆคนก็จะเห็นว่าสวยงามแล้วก็น่ารักมากค่ะ
อยู่วันนี้เราแบบมาในคอนเซ็ปต์อะไรคะ
วันนี้ก็คือเหมือนเป็น feel แบบเป็นธีมดอกไม้ค่ะ เพลงที่เราร้องก็ flowers ก็เป็นเกี่ยวกับดอกไม้ค่ะ เป็นคอลเลกชันของเสื้อผ้าในครั้งนี้ค่ะ ใช่ เขาเรียกว่า beauty of giving in full bloom ก็คือทุกคนจะมาในนามแบบดอกไม้หนึ่งดอกที่แบบว่าผลิบานพร้อมมอบความสุขนั่นเอง ใช่ค่ะ
อยากให้คุณเกรซเชิญชวน
ค่ะ
ผู้มีจิตศรัทธาเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งจะมอบให้โรงพยาบาล
ใช่ค่ะรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ จากคอลเลกชันนี้นะคะจะมอบให้แก่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งก็อย่างที่หลาย ๆ คนทราบว่าที่นี่ก็รักษาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งรวมถึงอีกหลาย ๆ โรคนะคะ ก็ใครที่อยากจะร่วมบุญแล้วก็ได้เสื้อผ้าสวย ๆ นะคะ เป็นผลงานของท่านนะคะ ที่ควรเก็บไว้สักครั้งหนึ่งในชีวิตไปเก็บไว้ก็ร่วมทำบุญร่วมบุญกันได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับเรา เราจะลดทูไหมหรือว่ายังไงทันไหม
ค่ะ ไม่ผ่านไม่เอาไม่ไป
เออ
ก็คือทุกคนก็บิวกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ เป็นความเข้าใจผิด คือเป็นความเข้าใจผิดที่มันจะเป็นเพจแฟนคลับ อันนั้นเป็นเพจแฟนคลับ หลายๆคนอะแคปมาจากตรงนั้นเขาก็นึกว่าเป็นเกรซโพสแต่เกรซไม่ได้โพสต์ อย่าหางานให้ฉันเลย ทุกวันนี้ฉันก็แทบไม่มีเวลานอนแล้ว ถ้าจะ road to อีกก็คงไม่ไหว ก็อาจจะเป็น road to hospital ไปเลยเพราะว่าทั้งเรียนทั้งทำงานทั้งคอนเทนต์อะไรหลากหลายอย่างไม่ไหวค่ะ
เออ เออ
แต่คนเชียร์นะว่าแบบมันได้
ใช่ เขาก็เชียร์กันไปแหละก็ขอบคุณ ก็เราก็มีทำคลิปเสิร์ฟบ้างสับๆอะไรเงี้ยสนุกสนุกแต่จริงๆเราก็ไปไม่ไหวละค่ะหมายถึงว่าด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็มีความรับผิดชอบที่เราต้องเป็นนักศึกษา anti aging ตอนนี้พรุ่งนี้ก็สอบด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ใช่
อ๋อยังเรียนอยู่
ถ้าจะใช่ก็คือเป็น feel แบบเป็นหนอนหนังสือ
อ่ะพอเห็นยังไงบ้างพอเห็นเขาให้ว่าเราอยากให้เราไปล
อยากให้ชีไปเสิร์ฟหน่อย
ดทูเราเออ
ก็ขอบคุณค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่จริง ๆ แล้ว
มีสักแว็บไหมที่อยากลอง
สมมติถ้ามันจะต้องลดทูจริงๆอ่ะ
ถ้า มันเข้าเกณฑ์แบบว่าได้หมดเลย
เกตว่าเรา ตีความพร้อมของเราณระดับไหน
อาจจะต้องเป็นเวทีที่แบบ ไม่รู้นะไม่เขาเรียกไม่พร้อมอ่ะอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้มีความพร้อมอะไรตรงนี้อะค่ะ คือเรามงเดียวเท่านั้นคือ Miss Teen Thailand ก็คือจบแล้วตั้งแต่อายุ15แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะแบบประกวดหรือว่าจะเดินสายอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย
เอาเพราะตอนนั้นได้มือได้แต่สะพายเสร็จก็แขวนเลย
ใช่แม้กระทั่งไปประกวดก็ไม่ได้มีความตั้งใจอะไรมากเด็ก15มันยังไม่ได้มี passion และไม่ได้แบบรู้ตัวอะไรเร็วว่าเราจะต้องการอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น
แต่พอบางคนเขาได้เสร็จก็บอกว่าอยากจะสานต่อไปเวทีระดับชาติเป็นเวทีระดับโลกตรงนั้นเราไม่มีเลย
ไม่ได้มีความรู้สึกตรงนั้นนะ
passion เรา
ไม่ได้ณตอนนี้ยังไม่มีนะ แต่ถ้านึกครึ้มหรือมีไฟหรือเกิดว่างขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เอาไม่แน่ แต่ว่าณตอนนี้ยังก่อน อยากให้ทุกๆคนนั่งลงก่อนนะคะ ตอนนี้ใน TikTok แล้วก็ในโซเชียลทั้งหลายทุกคนก็คือยืนฮือกันมากนะคะ ส่งกันมา DM ดิฉันแตกไปหมดนะคะนี่ก็อยากจะบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนโพสต์นะคะเป็นเพจแฟนคลับใน
อ่า
Facebook นะคะที่เขาแบบ
ตอนแรกเรา
up เชียร์กันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเชียร์อยู่แล้ว
ตอนแรก ตอนแรกเขา up เชียร์เราก็ยิ้มยิ้มไปแต่หลังๆเริ่มกดดัน
เริ่มกดดันละ เริ่มส่งมาเยอะละ
เริ่มคาดหวังเหรอ
เริ่มไม่เป็นอันทำงานละเริ่ม
ยังไงบ้างยังมาเขา direct inbox ยังไง
เขาก็จะรู้สึกหลักๆเลยก็คือคุณเชียร์ที่คำพรนะคะที่ได้สัมภาษณ์ลำเลิกบุญคุณดิฉันไปเมื่อวานนี้
อ่ายังไงอ่ะ อ่า
นะคะก็รู้สึกว่าโอ้โหเพื่อนก็คือเชียร์เราสุดใจจริงๆเพื่อนบอกว่าถ้าเราไปแล้วเราได้เพื่อนจะโกนหัว ก็อยากเหมือนกัน <laughs> อยากจะรู้ว่ามันถูก
ไม่อยากเห็นเพื่อนโกนหัว อ่า
ไม่หรอกแซวเมาๆจริงๆเราก็นั่นแหละค่ะ ก็บอกเขาไปแล้วไม่ใช่ไม่ได้อยากไปเหมือนแบบว่าเนี่ยแฟนคลับหางานให้อะไรเงี้ยเขาคงอยากบิวให้เราแบบไปอะไรเงี้ยประมาณนั้น
แสดงว่าการประกวดนางงามตามหามงมันหมดไปตั้งแต่อายุ15แล้ว
ใช่ไม่ได้รู้สึกตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มี passion ตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคนก็เชียร์เยอะ ฉันเชียร์เยอะ
เชียร์มาตลอดหรือว่า
เชียร์ก็เชียร์มาตลอดหมายถึงว่าเชียร์มาตลอดตั้งแต่เวทีการประกวดต่างๆเขาเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าสนุกเนอะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
สมมติถ้าคุณเกจะต้องไปประกวดคุณเกคิดว่าความพร้อมของเราในตัวเองอ่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติมันต้องไปเรามีระดับไหน
ตอนนี้ติดลบนะคะตอนนี้ติดลบความพร้อมคือติดลบ
แต่คนอื่น เขาบอกว่าเธอบวก10บวก10เออเต็มร้อยเลยนะ
ก็ขอบคุณแต่ว่าก็ยังก่อนยังไม่อยากก็เดินเนี่ยเดินวนเล่น อะไรไปก่อนเป็นแบบเป็น feel เดินวนหน้านักข่าวอะไรไปก่อนแบบว่า
อ่ะ
joy ๆยังไม่มี feel แบบว่าอยากจะไปประกวดลงจริงไม่ชอบความกดดัน
อ๋อ
แค่ผ่านมิสทีนมาได้ก็จะอ้วกแล้วเธอ
อ๋อแสดงว่าเธอถ้าย้อนกลับอ่า
จริงค่ะ พอทำเล่นขำๆ
อย่าง เอออย่างเป็นแฟนใน TikTok เขาอยากให้เธอไปเธอคิดว่าเธอ ถ้ารอบไหนมันเหมาะสมกับเธอหรือว่ารอบไหนมันน่ากดดันสุด
ถ้าเขาอยากไปเขาอยากฉันไปให้เขาไปเองค่ะฉันไม่ไหวค่ะฉันไม่ไหวค่ะ
อ่ะอย่างเวลาเธอดูนางงามอ่ะเธอคิดไหมว่าถ้าฉันไปอยู่ตรงนั้นฉันทำได้ไหมอย่างรอบชุดว่ายน้ำชุดตอบคำถาม ชุดประจำชาติ
ฉันไม่รู้รอบอื่นเป็นยังไงแต่รอบตอบคำถามฉันไม่เคยตายไหม ฉันแค่รู้สึกว่าถ้ามั่นใจนะถ้าเราจะมั่นใจมั่นหน้าในเราเราอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะแบบมงไม่มาแต่มีมาแน่นอนอันนี้เป็นสิ่งที่
เอาเหรอ เออ
มั่นใจมั่นหน้าได้ไม่ช็อตไม่ช็อตเราเลย
ไม่ช็อตไมค์ เออ
สุดๆใช่
แล้วอย่างเชียร์บอกว่าถ้าเธอไปประกวด
ยังไม่หยุด
อย่างก็จะสู้ตายอย่างเชียร์บอกว่าเธอไปประกวดเขาจะโกนหัว
โอ้ย
อยากสนองนี้เพื่อนมา
ไม่อยากตอนนี้ยังแต่ว่า10 ปีก็ยังไม่สายถ้าตอนนั้นทรงเรายังได้ก็ยังโอเคใช่
เพราะว่าตอนนี้ถ้าแต่งงานแล้วก็ยังมีเวทีที่เปิดกว้างเรื่องนี้อยู่นะ
ยังไม่แต่งงานไม่ต้องเข้าเรื่องยังไม่ชงไม่แต่งยัง
เอ้าเหรอ เบื่อจังเลยไม่ตายไหมด้วย
<laughs> ก็บอกแล้วไม่ช็อตเราเราไม่ได้ช็อตไม่ค่ะ
เออแสดงว่าอยากให้ทุกคนใจเย็นๆก่อน
ชัวร์ อยากให้ทุกคนนั่งลงก่อนถ้าใครอยากให้เราประกวดก็เชิญประกวดก่อนได้เลยประกวดเองได้เลยค่ะตอนนี้ยังก่อนค่ะใช่แต่ว่าก็ทำคลิปสนุกสนุกเดินหมุนไปหมุนมาเอาแค่นี้จอยๆดูกัน
ไม่แต่เราก็ทำคลิปเสิร์ฟเขาไงทั้งชุดไทยนู่นนี่นั่นเห็นไหมจริตเรามาได้ไง
ขำๆพอ ใช่ก็ พอละ พอละพอก่อน นั่งลงก่อนนะทุกคนยังนะคะยังก็ขอบคุณหลายๆคนส่งมาเยอะมากแหละจริงๆแล้วก็เอาไว้ก่อนนะคะเมื่อพร้อม
เออ
ยังไม่ใช่ตอนนี้จ้า
อ่ะเกรซถามอัปเดตความรักของเพื่อนหน่อยตอนนี้เป็นยังไงสาวเชียร์
ถามกันกลับกันไปกลับกันมาเนอะ
หลุดอะไรมาบ้าง
เมื่อวานเขาตอบแล้วคุณยังไม่สาแก่ใจเหรอคะคุณยังต้องการอะไรจากดิฉันอีก
เผื่อจะหลุดว่ามันเป็นใคร
คือเกสว่า คือไม่ว่าจะเป็นใครจะเป็นอะไรไงเกสก็มีโอกาสได้เห็นแบบดราม่าที่เขาบอกถึงเชียร์นะเกสแค่รู้สึกว่าแบบคือความรักมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อะมันจะเกิดกับใครก็ได้ใครก็ได้ที่สามารถที่จะโอบกอดเพื่อนเราได้มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเพศไหนเข้าใจไหมคะ
เล่นใหญ่อย่างเจ้าหญิงดิสนีย์ อยากจะพูดมานานแล้วเนี่ย มึงเล่นใหญ่มาก บินได้บินลงไหมเนี่ย
ไม่ว่าใคร
เออเล่นใหญ่เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์อีก
ไม่ว่าใครก็สามารถที่จะรักกันได้ในช่วงเวลาที่เพื่อนของเราโอบอดอ่อนแอใครก็ตามที่เข้ามาโอบกอดเพื่อนของเราคว้าดวงใจตรงนั้นเอาไว้ก็ต้องขอบคุณเขา
เออ แล้วตอนนี้เพื่อนเป็นยังไงล่ะ
ก็น่าจะ happy นะดูจากสีหน้าดูจากความเป็นตัวเองคือเกรซอะไม่ได้รู้สึกว่าใครรักใครเป็นปัญหาหรืออดีตเคยเป็นอย่างนี้แล้วปัจจุบันจะเปลี่ยนไม่ได้โลกมันยังเปลี่ยนไปเลยทุกวันน่ะนึกออกปะมันไม่ได้มันไม่ใช่แค่ความลื่นล้มทางเพศนะแต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกอะเราไม่สามารถที่จะแบบ เอ้ยฉันแบบเคยมีแฟนเป็นผู้ชายมาคนต่อไปฉันเป็นผู้แฟนไม่ต้องเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวหรอกใช่วันหนึ่งในอนาคตใครหลายๆคนก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกสถานการณ์ในสิ่งที่เราเจอณตรงนั้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็อยากขอความเห็นความให้กับเพื่อนด้วยค่ะ
เออแล้วจะได้เจอของเพื่อนยัง คนที่มาโอบกอดเพื่อนเราอะ
เจอแล้ว
ในการที่สมมติเวลาเพื่อนมีแฟนเงี้ยเรามีช่วยในการดูยังไงบ้าง
เอาจริงๆป้าเจอแบบที่ไม่รู้ว่าเป็นคนนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาพูดตรงนี้เลยเจอป่ะ
เอาเขาไม่ได้แนะนำเหรอ
เขายังไม่แนะนำคือเขาอะก็คือเริ่มกันจากการเป็นเพื่อนกันก่อนโอบกอดกันมาเป็นเพื่อนกันก่อน
แล้วเรามารู้ตอนไหนพอเขาบอกเราหรือว่าแค่มันมีเซนส์
พร้อมเธอเลย
จริงเหรอ
<laughs> ว่าอ้าวอ๋อใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคนนี้เหรอ
ใช่คือเกรซแค่รู้สึกว่าเขาอาจจะต้องรอระยะเวลาให้มั่นใจให้แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆเกรซว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเชียร์ก็มีคนเข้ามาแหละเพียงแต่ว่าใครที่จะโอบกอดเพื่อนของเราได้แน่นที่สุด ก็เป็นคนนั้นไปไม่จำเป็นต้องเป็นเพศอะไรค่ะโลกมันเปิดกว้างไปถึงไหนแล้วฮัลโหลสำหรับใครที่ตกใจนะก็แบบ
อืม อืม
ใจเย็นๆดมยาดมแล้วทำใจเข้าใจโลกใหม่หน่อยว่ามันอะไรอะไรมันเปลี่ยนไปแล้ว
อย่างเพื่อนเรา happy แต่น้องเราไม่ happy
โอเคเรื่องของทุกคนถามฉันให้หมดเลย
รู้สึกไงน้องเราเลยที่ไปออกรายการล่าสุดบอกว่าโสดมาก
ก็ไม่ไปไหน
เออ
ก็ไม่ไปไหนเลย
นอนอยู่บ้านติดเตียงเหรอหรือว่าไง
คือเขาไม่ชอบเขาเป็น introvert อะเขาไม่ชอบออกไปไหนอะ แล้วเราก็คือออกตลอด
ทำคอนเทนต์
ออกตลอดคือมันแบบมันสวนทางกันมากอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือถ้านี่โสดอ่ะจะไม่มีปัญหาเลยก็จะไม่เหงาแต่เขาอะเขาโสดแล้วเขาก็จะแบบไม่ค่อยอยากออกไปเจอใครไม่ค่อยอยากไปไหนอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นเราที่คอยดึงให้ไปทำคอนเทนต์ให้ไปเจอคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่มีก็ถามว่ามีเพื่อนที่แบบว่า
อ่าอ่าอ่า ดิวดิวเหรอ
ถามเราว่าแบบเออน้องเราโสดไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกคนสะใจอะไรคุณสะใจอะไรคะ
ไม่ใช่ มีหาให้น้องแล้วปกติก็คือ
คุณ ไม่หา ก็จะคอยสกรีนมากกว่าว่าถ้ามีใครเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเข้าแกปอะไรอย่างเงี้ยก็จะแนะนำแต่ตอนนี้ไม่มีเลย
เขามีความกังวลไหมหมายถึงว่าเขาเป็น introvert แล้วเขาเหงาไหมหรือว่าเขา
คือเกสว่าเขาเหงาแหละแล้วเขาก็เล่นแผ่นเสียง TikTok แบบเหงาโสดอะไรอยู่อย่างนั้น
แต่ไม่เปิดประตูจากห้องแล้วยังไงอ่ะ
แต่ไม่เปิดประตูจากห้องก็เห็นไหมล่ะถ่ายอยู่ในห้องนอนอย่างเดียว
เออ
เห็นคลิปแกนเดอะสตาร์ไปถ่ายคลิปที่อื่นไหม
เออ
ก็คือถ่ายแต่ในห้องนอนอย่างเดียวก็คือไม่เจอใครก็ไม่แปลกใจ
อ่า
อะไรประมาณ
แล้วอย่างนี้จะมีแฟนกี่โมง
ใช่จะมีแฟนแบบ มันจะเกิดขึ้นจริงไหมดีกว่าถ้าเขาไม่ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ อ่ะแล้วคนที่เขามาฝากเราว่าน้องเราโสดไหมทำไมเราถึงไม่ดีดไม่แบบว่านัดเดทให้อย่างเงี้ย
ไม่ยังไม่ถึงขั้นน้องเราอยู่ขั้นนู้นเลยนะ
ขั้นไหน
ความเข้าถึงยากเขาอยู่ข้างบน
อ๋อ
เขา top tier เลยอาจจะต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจนิดนึงที่จะสามารถโอบกอด <laughs> ประมาณนั้น ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณเจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะ
ยินดีค่ะ วันนี้คุณมีคนโอบกอดแล้วหรือยัง
โอ้กอด
อ่ะแต่ภาพนิ่งหน่อย